Train my fists till they became like steel. To struggle on that pattern, every punch I deal, I'm never done. I always try to beat myself. I'll win,
สวัสดี ครับ
even if it takes me to.
กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในวันนี้ก็ จะมาพูดถึงนะครับว่า <coughs> การป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เอ่อ เรามีหนทางอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่านะครับเราเกิดกระทำไปแล้วนะครับ เรา เอ่ออาจจะมีนะครับ บทลงโทษหรือว่าโดนในส่วนของข้อหาอะไรในการตั้งข้อกล่าวหาของเจ้าพนักงานนะครับ ในหลังจากที่เรากระทำลงไปแล้วนะครับ ก็ ในวันนี้เนี่ยนะครับอยากจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับตัวกฎหมายนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของการ ยิงนะครับผู้อื่นนะครับ ภายในบ้านของเรานะครับ ก็ เป็นต้องบอกว่าแทบจะเป็นปัญหาเกือบโลกแตกได้นะครับว่าขอบเขตของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยนะครับในส่วนของตัวอาวุธปืนเนี่ยมันมีการครอบคลุมมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็มันเป็นข้อที่ถกเถียงกันมายาวนานพอสมควรนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับ แล้วก็ ในอีกสำหรับหลายๆคนก็มองว่า อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าหลายๆคนมองว่าในส่วนของตัว บทกฎหมายนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับเอื้อนะครับต่อ ต่อโจรนะครับ โจรสามารถที่จะยิงเราได้ แต่เราเนี่ยแทบจะ ไปทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ จนกว่าเขาจะ มีการกระทำต่อตัวเรานะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะเอ่อจริงๆต้องบอกว่านะครับ ผมมองว่ากฎหมายในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาวางเอาไว้นะครับอย่าง เหมาะสมสมควรแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุตินะครับ เอ่อเราเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะมีสิทธิในการยิงนะครับคนนั้นๆเนี่ยนะครับถึงแก่ชีวิตและความตายโดยที่แบบไม่มีเหตุอันควรเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าใครข้ามไปบ้านใครหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยโอ้โหยิงกันสารพัด นะครับทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมและบ้านเมืองได้นะครับโอเคนะครับก่อนที่ไปพูดถึงเรื่องนั้นนะครับเราย้อนกลับมาในณปัจจุบันก่อนนะครับเนื่องด้วยจากว่า ปัจจุบันนี้นะครับ มีโรคระบาดเกิดขึ้นก็คือไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับจึงทำให้นะครับหลายๆคนตกงานหลายๆคนไม่มีเงิน หลายๆคน พูดง่ายๆว่าจนตรอกต่อการทำมาหากินนะครับเขาจึงนะครับบางคนเนี่ยก็ มีการ อยากจะทำทางลัดของตัวเองก็คือการ ปล้นจี้นะครับบ้านผู้อื่นนะครับหรือคนอื่นนะครับ บ้านของคนนั้นๆเนี่ยมันก็ อาจจะมีในส่วนของตัวอาวุธปืนนะครับไว้ในครอบครองนะครับ เอ่อ เขาเนี่ยสามารถที่จะมีในส่วนของขอบเขตในการ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของเขาเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้ผมก็จะมาเรียนให้ทราบนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่านะครับในส่วนของตัว อาวุธปืนนะครับอาวุธปืนเนี่ยนะครับ อย่างที่หลายๆคนบอกว่านะครับคนที่ขับรถเนี่ย เหมือนขาเนี่ยนะครับขาเราเนี่ยเข้าไปในตาราง หนึ่งข้างแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราขับรถโดยประมาท เฉี่ยวชนผู้อื่น จนถึงกระทั่งเขาเนี่ย เ, เสีย การใช้ชีวิตอย่างปกติของเขาเช่นเกิดการพิการหรือถึงกระทั่งว่าเสียชีวิตนะครับอันนั้นก็อาจจะถูกดำเนินคดีจับกุมได้นะครับอาวุธปืนนะครับเป็น สิ่งเดียว ไม่สิหลายๆสิ่งนะครับอาจจะมีอย่างอื่นด้วยแต่อาวุธปืนเนี่ยนะครับ มีการควบคุมด้วยกฎหมายนะครับหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคนไม่เราไม่สามารถต้องพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่า ปูพื้นให้ก่อนดีกว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีตังค์แล้วเดินไปซื้อเอ่อเดินไปที่ร้านปืนแล้วขอซื้ออาวุธปืนได้เลย เราจะต้องมีการขออนุญาตนะครับจากนายทะเบียนหรือนายอำเภอนะครับถ้าเป็นต่างต่างจังหวัดถ้าเป็นกรุงเทพก็ไปที่กรมการปกครองที่วังชัยยาเพื่อขออนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนทุกกระบอก นะครับมีสิบกระบอกก็ต้องขอสิบครั้งนะครับขอทุกกระบอกนะฮะซึ่งนะฮะ พอได้รับอนุญาตปุ๊บเราไปซื้อปืนมาปุ๊บก็จะมีกฎหมายควบคุมนะครับในการใช้ในการพกนะครับอาวุธปืนอีกนะครับมันค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี บทกฎหมายเนี่ยที่ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับสำหรับคนที่มีและใช้อาวุธปืนนะครับจึงอยากจะเรียนให้ทราบก่อนว่าใครที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนะครับโดยถูกกฎหมายนะครับโดยถูกกฎหมายผมเน้นว่าผมไม่สนับสนุนสำหรับคนที่มีปืนเถื่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็ บทลงโทษของคนที่ใช้อาวุธปืนเถื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงบทลงโทษสูงติดคุก นานและรุนแรงด้วยนะครับถ้าปืนที่มีทะเบียนเนี่ยอย่างน้อยคุณใช้งานอย่างสบายใจนะครับไปสนามปืนเพื่อฝึกซ้อมนะครับประจำปีประจำเดือนอะไรก็สุดแล้วแต่ทุนทรัพย์อย่างสบายใจไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆนะครับ โอเคเรากลับมาของเรานะครับว่าคนที่มีอาวุธปืนเนี่ยนะครับมันยิ่งกว่าคนขับรถที่ขาเข้าไปในตารางหนึ่งข้างแล้วต้องบอกว่าคนที่มีปืนเนี่ยนะครับ ทั้งขาและแขนเนี่ยขาเนี่ยเข้าไปในตารางแขนเนี่ยถูกใส่กุญแจมือไว้เรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างนะครับเพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจอะไรไป สักนิดเดียวแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ คลิปนี้ที่ผมมาอัดเนี่ย อาจจะมีความยาวหน่อยแต่แน่นอนว่าจะอัดเต็มไปด้วยความรู้นะครับ เพื่อที่จะ บ่งเอ่อบ่งบอกหรือว่าถ่ายทอดกันในเรื่องของความรู้เอาไว้ให้สำหรับคนที่มีปืนนะครับให้ให้ให้ตระหนักถึงข้อนี้เอาไว้นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีการตกงานบ่อยมีเอ่อไวรัสระบาดตกงานนะครับคนอดอยากนะครับแน่นอนมันจึงมาด้วย ขโมยขโจรขึ้นบ้านนะครับปล้นปล้นชิงวิ่งราวอะไรต่างๆนะครับ เขาผมมองว่าเขาไม่ได้อยากจะทำอย่างนั้นแต่เนื่องด้วยจากว่ามันไม่มีอาชีพอะไรที่จะให้เขาทำนะครับเขาจึงต้องตัดสินใจที่จะมาปล้นนะครับ ปล้นชิงวิ่งราวนะครับ ขอเอาของของคนอื่นนะครับซึ่งนะฮะ เราเองเนี่ยนะครับคนที่ มีอาวุธปืนไว้อยู่ในบ้านนะครับแล้วป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของเราภายในบริเวณบ้านของเราเนี่ยนะครับเราก็มีในส่วนของกฎหมายคุ้มครองเราเหมือนกันนะครับไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเอื้อให้กับโจรอย่างเดียวนะครับแต่นะฮะ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าการที่จะใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับขอให้มันเป็นลำดับสุดท้ายและท้ายสุดแล้วตัดสินใจให้มันแบบ มันเป็นสุดท้ายสุดทางแล้วที่จะ ที่จะหยุดนะครับในการป้องกันเขาที่จะเข้ามาทำร้ายเรานะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ มีโจรงัดบ้านขึ้นมานะครับอย่างแรกที่ผมทำคือใช้เสียงเตือนนะครับว่าเรารู้ตัวแล้วนะครับ ว่าเรารู้ตัวแล้วเราทราบแล้วว่าคุณกำลังจะ ละเมิดทางกฎหมายก็คือเข้ามาในเคหสถานของเรายามค่ำคืนเพื่อที่จะปล้นชิงวิ่งราวเอาของทรัพย์สินของเราภายในบ้านไปนะครับ พอเตือนปุ๊บถ้ายังไม่หยุดนะครับเราจึงมีมาตรการที่สองว่า เรามีปืนนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่หยุดเราอาจจะตอบโต้คุณด้วยอาวุธปืนนะครับเราจะตอบโต้ด้วยอาวุธปืนนะครับอันนี้คืออันที่สอง อันที่สาม ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่หยุดอีกนะครับถ้ายังไม่หยุดอีกนะฮะ เราต้องใช้เสียงนะครับที่มีการ เอ่อเอา บรรจุกระสุนเข้าโม่ เตรียมตัวขึ้นลำแมกกาซีนนะครับหรือถ้าเป็นปืนยาวเนี่ยก็คือ เอ่อ ตอกลูกเลื่อนเพื่อให้ลูกเลื่อนเนี่ยมันกระแทกเข้าในส่วนของตัวการบรรจุกระสุนนะครับเพื่อให้เขารู้ว่าเรามีการเตรียมพร้อมในสำหรับอาวุธปืนแล้วนะ นะครับและอย่างที่สามนะครับเรา อย่าเพิ่งใช้นะครับเราอย่าเพิ่งใช้ไม่ใช่ว่าเราเตรียมตัวให้พร้อมปุ๊บไปเผชิญหน้ากับเขาปุ๊บใส่แหลกเลยตุ้ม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 นะครับถ้าสมมุติว่านะครับเราเนี่ยนะฮะ ยิงใส่เขานะครับเลยโดยทันทีนะครับแล้วเขาอาจจะเสียชีวิตนะครับแล้วเขาอาจจะเสียชีวิตเราอาจจะโดนข้อหานะครับตามมาตรากฎประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดแปดฆ่าผู้อื่นนะครับซึ่งในส่วนของตัวบทโทษตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างสูงมากเลยนะครับก็คือมีโทษระหว่างประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีขึ้นไป นะโทษค่อนข้างสูงนะครับมีโทษถึงกับประหารชีวิตนะฮะหรือจำคุกตลอดชีวิตซึ่งแน่นอนว่าทุกคนกลัวการประหารชีวิตกลัวการตายทั้งหมดทุกคนนะครับกลัวการติดคุกตลอดชีวิตแน่นอนนะครับอันนี้อย่าให้มันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเรา ตอกลูกเลื่อนหรือว่าขึ้นในส่วนของลำแล้วเนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วเราอย่าเพิ่งยิงเขาเราอย่าเพิ่งใช้ความรุนแรงกับเขานะครับ ถ้าเป็นคนปกติโจรปกติที่นะครับไม่ได้บ้าระห่ำนะครับเป็นเหมือนโจรสมัครเล่นอาจจะไปปล้นใครเขามาหลายหลังแล้วก็ได้แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เป็นคนบ้าระห่ำเดี๋ยวผมจะพูดว่าความบ้าระห่ำของคนเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นคนในประมาณนั้นน่ะถ้าสมมุติโดยปกติแล้วนะครับเขาจะมีการออกไปจากเคหสถานเราเนี่ยตั้งแต่เรารู้ตัวแล้ว นะครับเรา ตะโกนออกไปว่าเฮ้ย แค่นี้เขาก็จะรีบวิ่งออกไปแล้วนะครับอันนี้คือคนปกตินะครับที่โจรที่อาจจะอยากจะต้องการ ทรัพย์สินเพียงแค่นั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาทำร้ายผู้อื่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มันก็จะเป็นในประมาณนั้นแต่ถ้าคนที่บ้าระห่ำนะครับคนที่บ้าระห่ำมันจะไม่วิ่งแต่มันจะเข้าหาตัวเรานะครับเข้าหาตัวเราและแถมนะครับการเข้าหาตัวเราเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าพอเขาเข้ามาในเคหสถานบ้านเรานะครับยิ่งโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่มากนะครับเช่นบ้านผมเนี่ยหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยนะครับ งัดแงะเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยนะฮะเราทางกฎหมายเนี่ยเท่าที่ผมเช็คข้อมูลและหาข้อมูลเนี่ยเขาถือว่าภัยเนี่ยใกล้ตัวเราแล้วเพราะว่าเขาเข้ามาในบ้านเราแล้วนะครับงัดเข้ามาในบ้านเราแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเรานอนพักอยู่ในห้องแล้วเขามีการงัดในส่วนของตัวห้องเราเข้าไปเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อเหตุเนี่ยประชิดตัวมากๆนะครับเหตุประชิดตัวมากห่างกันแค่ประมาณสิบเมตรเท่านั้นเองห้าเมตรถึงสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับระยะประชิดตัวแล้วนะครับ ก็ในส่วนของอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับ นะความบ้าระห่ำของคนมันขนาดไหนถ้าสมมุติว่านะครับ ถ้าสมมุติว่า คนมันมีมันมีมันมีกฎหมายอยู่ว่า ยิงเข้าไปเนี่ยมันสมควรกว่าเหตุมันสมควรแก่เหตุหรือมันเกินกว่าเหตุนะครับถ้าสมควรแก่เหตุนั่นหมายถึงว่าเรายิงเข้าไปเนี่ยนะครับจนเขาเนี่ยหยุด นะครับหยุดแล้วนะครับ แล้วเราพอแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเรารอมอบตัวนะครับเรายิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับนะตำรวจเนี่ยจะตั้งในส่วนของข้อกล่าวหากับเราแน่นอนว่า ใช้ปืนเนี่ยยิงผู้อื่นนะครับนะครับยิงผู้อื่นนะครับ เราก็ต้องมีการไปสู้นะครับต่อศาลนะครับ แต่แน่นอนว่าพอเราเนี่ยนะครับนำเรื่องขึ้นสู่ศาลนะครับ แล้วก็เรียนให้ศาลทราบโดยความจริงนะครับ ว่าเหตุที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไง ผมคิดว่าศาลนะครับ ค่อนข้างที่จะฟังเราแล้วเราอาจจะมีในส่วนของอาการพ้นความผิดได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าโจรนั้นเนี่ยนะครับ มีอาวุธนะครับ มีอาวุธ เช่นมีดนะครับ มีดเราต้องขยายความบีว่าไม่ใช่มีดโกนหนวด หรือคัตเตอร์นะครับ อันเนี้ยนะครับ เรายิงเขาไปเนี่ยนะครับ อาจจะโดนข้อหาเกินทำร้ายผู้อื่นเกินกว่าเหตุได้นะครับ หรือนะฮะหรือนะถ้าเขามีอาวุธปืนแน่นอนครับนะปืนกับปืนมาสู้กันได้นะครับ เราสามารถที่จะยิงตอบโต้เขาได้นะครับ ยิงตอบโต้เขาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเขามามือเปล่านะครับเขามามือเปล่าหรือแค่มีดคัตเตอร์เล็กๆเนี่ยนะครับ ไม่ถ้าแทงไปเนี่ยมันไม่ถึงกับขั้นว่าเสียชีวิตเนี่ยนะครับ เรายิงเขาไปโป้ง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 เนี่ยนะครับ เราโดนข้อหาทำร้ายฆ่าผู้อื่นเกินกว่าเหตุแน่นอนนะครับ โดนมาตราสองแปดแปดแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่านะฮะเขาเนี่ยนะครับนะคือพูดง่ายๆว่าอย่าไปทำร้ายเขานะครับ อย่าไปทำร้ายเขาจนกว่าภัยเนี่ยมันจะมาถึงตัวเราจริงๆนะครับ ภัยมันจะมาถึงตัวเราจริงๆนะครับ เช่นสมมุติว่าเขาเนี่ยกำลังลักทรัพย์สินนะครับ แล้วเราเนี่ยนะครับ แล้วเรานะครับนะเห็นนะครับ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วเขากำลังวิ่งกำลังจะปีนข้ามกำแพงเนี่ยนะครับ เรายิงเขาเนี่ยนะครับ จนเขาล้มลงมา แล้วเราหยุดอันนี้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ายิงเขาจนเราไม่สมควร ไม่ใช่เรายิงเขา เราไม่สมควรที่จะไปยิงผู้อื่นจนถึงขนาดว่าเขาเสียชีวิตนะครับ เราเอาแค่เขาไปไหนไม่ได้ แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับกุมนะครับ เราเองก็ต้องโดนข้อหาอยู่แล้วแหละนะครับ ในในส่วนของการใช้อาวุธปืนยิงผู้อื่นนะครับ แต่เราก็ต้องไปสู้กันในศาลนะครับ เราพอไปสู้เนี่ยหลายๆคดีก็หลุดออกมานะครับ ถ้าไม่ได้ถ้ามันไปกลับไปคำพูดเดิมครับว่าถ้าเราไม่ได้ทำไปโดยเกินกว่าเหตุนะครับ ถ้าสมมุติว่าทำร้ายผู้อื่นนะครับ แน่นอนว่าตำรวจจะตั้งข้อหาเราก่อนเลยก็คือมาตราสองแปดแปดฆ่าผู้อื่นนะครับ ต้องระวังโทษนะครับ ผมพูดระวังโทษไว้ก่อนนะนะครับ ระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีจนถึง ยี่สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็คือตั้งเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นเป็นผู้ต้องหานะครับ แต่เราก็ไปสู้กันในชั้นศาลผิดถูกได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ เราขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วนะครับ แล้วนะครับศาลวินิจฉัยว่านะครับ เราเนี่ยนะครับป้องกันตัวไม่เกินกว่าเหตุนะครับ ก็คือเข้าในส่วนของมาตรา หกสิบแปด นะครับ ก็คือผู้ใดจำต้องกระทำการใดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตน หรือของผู้อื่นให้พ้นจากพยานอันตราย ซึ่งการ ประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายและเป็นพยานอันตรายที่ใกล้ถึงถ้ากระทำพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายนั้นไม่ถือว่ามีความผิด นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราโดนข้อหาสองแปดแปดแล้วใช่ไหมนะครับแล้วอัยการส่งฟ้องศาลและศาลมีการตัดสินว่าโอเคเราเข้ามาตราหกสิบแปดก็คือกระทำการโดยไม่เกินกว่าเหตุนะครับ ศาลก็จะทำการยกฟ้องเราทันทีเราก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนเดิมไม่ได้มีการต้องโทษแต่อย่างใด นะครับแต่ถ้าสมมุติว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะเรามีการโดนในส่วนของตัวมาตรานะครับ มาตรา หกสิบเก้า ก็คือ เอ่อทำการ ไปโดยเกินกว่าเหตุนะครับมันก็จะมีโทษด้วยนะครับก็คือถ้าประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบเก้านะครับต่อจากเมื่อกี้เมื่อกี้สมควรแก่เหตุใช่ไหมครับอันนี้มันเกินกว่าเหตุถ้ามาตราหกสิบเก้าในกรณีที่บัญญัติไว้ในมาตราหกสิบเจ็ดและมาตราหกสิบแปดนั้นถ้าผู้ใดกระทำไปโดยเกินสมควรแก่เหตุหรือเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็นหรือเกินกว่ากรณีแห่งความจำเป็นการกระทำป้องกันศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้แต่ถ้ากระทำแต่ถ้าการกระทำนั้นเกิดขึ้นจากความตื่นเต้นความตกใจความกลัวศาลจะไม่ลงโทษผู้กระทำนั้นก็ได้นั่นหมายความว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับที่ศาลนั้นวินิจฉัยแล้วว่า มันจะผิดหรือมันไม่ผิดนะครับอันนี้กฎหมายมาตราสามสิบเก้าเนี่ยเขาก็จะเปิดไว้ค่อนข้างกว้างนิดนึงว่าถ้ากระทำเกินกว่าเหตุ อาจจะมีบทลงโทษตามกฎหมายแต่น้อยกว่าอาจจะครึ่งนึงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือถ้า หรือถ้าเรา เอ่อนำสำนวนขึ้นสู่ศาลแล้วบอกว่าเฮ้ยเราทำไปด้วยความตื่นเต้นตกใจเพราะขณะนั้นเนี่ยนะครับมันมืดนะครับมันมืดแล้วเราไม่รู้หรอกว่า ผู้ร้ายนั้นเนี่ยนะครับมีอาวุธอะไรเรา ภัยมันพยานอันตรายเนี่ยใกล้ถึงตัวเราแล้วเราจึงทำการยิงไปนะครับเราถึงทำการยิงไปอันนั้นอาจจะเข้าข่ายในส่วนของการตื่นเต้นตกใจกลัวได้นะครับศาลอาจจะก็จะมองว่า ไม่ต้องลงโทษผู้กระทำนั้นนะครับนั่นหมายความว่าเราก็อาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์ได้นะครับก็ อย่างที่ผมบอกว่าการใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับคนที่มีอาวุธปืนดีกว่านะครับคนที่มีอาวุธปืนเนี่ยขาหนึ่งข้างเข้าไปในตาราง มือทั้งสองข้างเนี่ย ถูกใส่กุญแจมือไว้แล้ว นะครับการใช้เนี่ยขอให้มันเป็น ลำดับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับอย่าให้มันเป็น เอ่อ choice แรกๆที่เราจะตัดสินนะครับแน่นอนว่าแน่นอนว่าในเคหสถานของเรานะครับเรามีสิทธิ์นะครับแต่ว่าการที่นำอาวุธปืนนะครับไปยิง โจรที่ไม่ที่มามือเปล่านะครับเราไม่สาเขาไม่สามารถต่อสู้อะไรเราได้เนี่ยนะครับ มันจึงไม่สมเหตุสมผล นะครับมันจึงไม่สมเหตุสมผลมีหลายมาตราที่เอ่อมีหลายฎีกาที่ทำการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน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 ตัดสินไปแล้วนะครับว่ามีทั้งผิดและไม่ผิดนะครับทั้งสองเคสนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ยกตัวอย่างมาแต่ว่าอาจจะมาบอกความรู้อาจจะมาเตือนนะครับทั้งสองฝ่าย ฝ่ายคนมีปืนถูกกฎหมายอยู่ในเคหสถานของตัวเอง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถือว่าให้มันเป็นช้อยสุดท้ายที่ตัดสินการใช้อาวุธปืนนะครับดูก่อนเตือนก่อนว่า มันมีความจำเป็นขนาดไหนอย่างที่ผมบอกไปว่าเตือนก่อนว่าอ่าใช้ด้วยเสียงอ่าใช้ด้วยเสียงที่เราบรรจุกระสุนปืนนะครับอะไรก็แล้วแต่ดันลูกเลื่อนชักแมกกาซีนอะไรต่างๆนะครับ แล้ว เอ่อการยิงก็ขอให้เป็น ขั้นตอนสุดท้ายถ้าสมมุติว่ามันภัยมันใกล้ตัวเราแล้วเขาจะเข้ามาทำร้ายด้วยอาวุธมีดยาวสักเมตรสองเมตรอ้าวขอโทษไม่ถึงสองเมตรเมตรกว่าอะไรต่างๆมีมีด ที่เอาไว้หั่นหมูอันนั้นอะ ฟันเราโชว์เดียวอะตายแน่นอนหรือถ้ามีดสปาร์ต้าฟันเราโชว์เดียวตายแน่นอนนะครับอันนั้นเรามีสิทธิ์ยิงได้นะครับแต่การยิง นะครับแต่การยิงก็ขอให้มันเลือกที่ต่ำกว่าเอวลงไปนะครับเพราะว่า แน่นอนเพื่อนๆเห็นถ้าถ้าไปสนามยิงปืนแล้วยิงเป้าหุ่นคนเนี่ยจะเขียนว่าพวกเนี้ยนะครับตัวพวกเนี้ยนะครับตายแต่ถ้าแขนเนี่ยพิการนะครับขาช่วงล่างก็พิการนะครับอยากจะให้ยิงช่วงขาเสียก่อนนะครับเพื่อให้เขาหยุดนะครับแน่นอนว่ายิงแค่ขาเนี่ยนะครับ มันไม่ถึงกับขั้นตายนะครับอาจจะ ต้องเอาลูกกระสุนออกแล้วอาจจะมีการพักฟื้นอะไรก็แล้วแต่แต่เขาไม่สามารถที่จะมาทำร้าย เราได้นะครับอันนั้นก็ขอให้ยิงต่ำกว่านั้น นะฮะแต่แน่นอนว่าคนก็จะบอกว่าเฮ้ยจะรู้ได้ไงล่ะในอารมณ์นั้นน่ะในวินาทีตอนนั้นน่ะ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันด้วยความตกใจฉันยิงไปมั่วๆซั่วๆอ่ะโอเคอันนั้นก็สุดแล้วแต่แต่ถ้า ตัวเองฝึกยิงปืนการฝึกยิงปืนเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่ามันคือการฝึกสมาธินะครับเราจะต้องควบคุมสมาธิของเราให้อยู่ให้กลับมาหาตัวเราอย่าให้ตื่นเต้นจนเกินไปเพราะว่าอะไรการที่เรามีสตินะครับเราสามารถที่จะใช้สมองคิดหาทางออกได้ว่า หาทางออกและประเมิน สถานการณ์ได้ว่ามัน มันมันสมควรที่จะต้องทำแบบไหนนะครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับก็หา ทางหนีทีไล่ออกไปจากตัวนอกบ้านนะครับลดการปะทะของมันหาใหม่ได้นะครับของมันหาใหม่ได้แต่ชีวิตของเราถ้าเรายิงเขาตายเราโดนเกินกว่าเหตุถ้าเรายิงไปโป้งโป้งโป้งหมดแมกกาซีนเลยเนี่ย นะครับเราอาจจะโดนข้อหาติดคุกตลอดชีวิตได้นะครับหรือโดนติดคุกสิบห้าปียี่สิบปีได้นะครับอันนี้ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับคนมีปืนถูกกฎหมายนะครับสำหรับคนที่ เป็นโจรละกันผมไม่รู้หรอกนะครับอันนี้คลิปอัดกลางๆไว้นะครับเตือนทั้งสองฝ่ายนะครับคนที่เป็นโจรเนี่ยก็ อยากจะให้คิดนิดนึงนะครับกับตัวกับใจว่า เอ่อการคุณรู้อยู่แล้วว่าการกระทำที่ไปเข้าบ้านคนอื่นเขาในยามวิกาลปล้นจี้ชิงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะครับมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับก็อยากจะให้นะครับ คุณเนี่ยนะครับไม่กระทำในสิ่งสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าไปบ้านเขาเนี่ยแล้วเขามีอาวุธปืนหรือเปล่านะครับการที่มีอาวุธปืนแล้วคุณเข้าไปนะครับเขายิงคุณเนี่ยนะครับนะคุณสามารถที่จะถึงแก่ชีวิตได้หรือว่าพูดง่ายๆก็คือตายนะครับ ตายได้นะครับเรามียังมีชีวิตอีกเดินทางอีกยาวไกลนะครับบางคนแค่ สามสิบสี่สิบเงี้ยไปปล้นเข้าบ้านคนอื่นเขาโดนเขายิงตายนะก็เห็นถมเถไปนะครับหลายข่าวที่ออกนะครับก็อยากจะคิดไว้นิดนึงนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนลำบากนะครับนะลำบากแต่ก็ต้องทำอาชีพอะไรก็ได้ที่มันสุจริตนะครับไม่ใช่ไปปล้นชิงวิ่งราวนะครับบ้านคนอื่นเขาอันนี้มันก็ไม่ถูก เอ่อไม่ถูก ครรลองคองธรรมนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับก็ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ถ้า มีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดนะครับประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้นะครับแล้วก็ยังไงขอประทานโทษถ้าหากในส่วนของข้อมูลเนี่ยอาจจะบิดเบือนในส่วนของตรงไหนไปไม่ถูกต้องนะครับก็ผมพร้อมยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ขอโทษนะครับในส่วนตรงนี้แต่เจตนาของผมเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยผมไม่ได้จบในส่วนของนิติศาสตร์มาก็ไม่ได้รู้กฎหมายที่แน่ชัดนะครับแต่ผมก็ ศึกษากฎหมายที่เกี่ยวกับอาวุธปืนเพราะว่าผมเองครอบครองอาวุธปืนหลายกระบอกนะครับก็ต้องศึกษาเอาไว้นะครับแล้วก็ เจตนาของผมเนี่ยเพื่อให้ความรู้ในสำหรับคนที่มีอาวุธปืนแล้วแล้วก็ ที่เป็นโจรนะครับที่เป็นโจรผมไม่ไปพูดถึงแล้วดีกว่าแต่ตามที่ผมบอกนั้นแต่ถ้าคนที่มีปืนเนี่ยพูดอีกฝากไว้อีกสักนิดนึงก็คือให้คิดให้เยอะๆนะครับ ถ้าคนไหนที่ใจร้อนนะครับอย่าไปเอาปืนไว้ใกล้ตัวอย่างผมเองก็ใจร้อนนะครับใจร้อนมากนะครับ ผมมีปัญหากับคนข้างๆบ้านบ่อยนะครับในสมัยก่อนนะครับหลายเรื่องนะฮะแต่ผมก็ไม่เคยที่จะนำปืนออกมาเป็นตัวตัดสินนะครับเพราะว่า ผมเอาเอาเอาปืนเก็บไว้ในที่มิดชิดในตู้เซฟนะฮะแล้วก็ ไม่คิดมันว่ามันมีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทะเลาะแล้วเราใช้ปืนแน่นอนว่าเราเป็นฝ่ายที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นต่อเขาโดยทันทีนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการใช้อาวุธปืนที่เอ่อออกมาสู่สาธารณะนะครับในที่สาธารณะหรือให้ผู้อื่นรับรู้เนี่ยนะครับมันผิดกฎหมายด้วยถ้าเขาฟ้องเรานะครับอันนี้ก็ต้องตระหนักตรงนี้ดีๆนะครับสำหรับคนที่มีปืนนะครับก็คิดให้เยอะนะครับคิดให้เยอะนะแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์เนี่ยใจเย็นๆนะครับอารมณ์ใจเย็นๆที่ใครที่คิดว่าตัวเองนั้นใจร้อนเนี่ยก็อย่าไปเอาของสิ่งนี้ไว้ใกล้ตัวเพราะว่าถ้าสมมติว่าไว้ใกล้ตัวปุ๊บในขณะอารมณ์ตอนนั้นที่เราโมโหเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบจับมันได้ตลอดเวลานะครับโป้งเดียววินาทีเดียวชีวิตคุณเปลี่ยนได้ตลอดกาลนะครับแต่ถ้าสมมติว่าปืนนั้นเนี่ยมันอยู่ห่างจากเรานะครับหรือมันยากต่อการที่จะหยิบมันออกมาเนี่ยนะครับเราอาจจะมีเวลาคิด ทบทวนไต่ตองนะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเอาออกมาและเราเกิดไปยิงเขาเขาเสียชีวิตหรือเขาฟ้องเราที่เขาเห็นปืนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราโดนเข้าคุกแล้วลูกลูกเมียเราจะอยู่ยังไงแล้วพ่อแม่เราจะอยู่ยังไงพ่อแม่เราจะเสียใจแค่ไหนนะครับเราต้องคิดตรงนี้ให้เยอะๆคิดตรงนี้ให้มากๆนะครับอย่าให้อารมณ์มันมาเป็นใหญ่ อารมณ์ต้องเป็นรองเรานะครับยิ่งโดยเฉพาะคนมีปืนเนี่ยอารมณ์ต้องเบามากๆนะครับเหมือนผมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าผมเป็นคนใจร้อนนะครับ โดยปกติผมเองเนี่ยหนึ่งใจร้อนแล้วใครมาอะไรผมไม่ได้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมก็ใจเย็นมากขึ้นนะครับใครว่าด่าอะไรเนี่ยก็ใจเย็นมากขึ้นนะครับไม่ไม่เอาอารมณ์มาเป็นตัวตัดสินเอาเหตุและผล มาเป็นตัวตัดสินมากกว่าอารมณ์นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะห้าวมากนะครับใครด่าว่าไม่ได้ถูกผิดฉันไม่สนนะครับเอาแต่ใจตัวเองนะครับพูดง่ายๆนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะคิดเยอะมากขึ้นอารมณ์เย็นมากขึ้น ใช้เหตุและผลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะเนื่องจากว่าวุฒิภาวะเราสูงขึ้นนะครับแน่นอนว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงๆป้าๆที่มาดูคลิปเนี่ยอาจจะมีหลายเพศหลายวัยนะครับบางคน สี่สิบ ห้าสิบ สูงกว่าผมเนี่ยแน่นอนว่าวุฒิภาวะท่านสูงกว่าผมอยู่แล้วนะครับก็ใช้ในส่วนของความคิดอารมณ์นี้เนี่ยนะครับไต่ตองพวกนี้เอาไว้นะครับก่อนที่จะใช้อาวุธปืนมันนะครับก็อันนี้ฝากเอาไว้นะครับคลิปสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่างไรอย่างที่ผมบอกอีกทีนึงนะครับว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยนะครับมีในส่วนของข้อมูลตรงไหนนะครับที่อาจจะผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องนะครับผมก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับผมก็จะมาแชร์ความรู้นะครับเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับในเรื่องอื่นๆนะครับส่วนใดก็คอยติดตามกันนะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ